สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้ครูนูก็มาเจอทุกคนต๋อนบ่ายๆ นะเจ้าเนาะ วันนี้อากาศเย็นสบายขนาดนะเจ้า ทางพะเยา อำเภอจุน บ้านครูนูนะเจ้า เย็นมากๆ เลย และครูนูฮู้ว่าทุกตี้ก็เย็นเหมือนกั๋นนะเจ้า ฉะนั้นแล้วเฮามาส่งพลังงาน มาเป๋นพลังงานตี้ดีหื้อกับผู้คนกั๋นดีกว่าเนาะ ยิ่งอากาศหนาวๆ แบบนี้นะเจ้า คนมักจะอยู่บ้านเนาะ แล้วก็จะเสพสื่อออนไลน์นะเจ้า ฉะนั้นแล้ว ยุคนี้เฮาลุกขึ้นมาเป๋นพลังงานหื้อคนอื่นจะดีตี้สุดนะเจ้า สวัสดีทุกๆ คนนะคะ วันนี้ครูนูได้แบ่งปันความรู้ในช่วงบ่ายๆ นะคะ เพราะว่าเห็นไหม อากาศบรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะทุกคน <laughs> ตอนนี้ครูนูอยู่บนดอยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นสวนบ้านครูนูเองค่ะ เป็นสวนของครูนูนะคะ แล้วอีกไม่กี่ปีนะคะ อีกไม่นานนี่แหละ ที่แห่งนี้นะคะ จะกลายเป็นบ้านพักตากอากาศของครูนู <laughs> ตากอากาศบนเขาอะไรแบบนี้เนาะ มันเป็นความใฝ่ฝันว่าถ้าเรามาสร้างบ้านอยู่ตรงเนี้ยแบบคงจะดีมากๆ เลยนะคะ ได้ชมวิวบรรยากาศตอนเช้าๆ ก็จะได้ชมหมอกอะไรแบบนี้นะคะ และทุกคนนะคะที่ติดตามครูนูอีกหน่อยก็จะได้เห็นสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นบ้านพักของครูนูนะคะ <laughs> ทุกคนสามารถมีความฝันได้ค่ะ และการที่ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่รักการช่วยเหลือและรักการแบ่งปันนะคะ สวัสดีทุกๆ คนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าเมืองแป้เนาะ อุ๊ย สวัสดีเจ้า คุณนพดา แม่นก่อ สามารถพิมพ์จื้อเล่นทักทายครูนูได้นะเจ้า ครูนู เฮาจะได้แบบอู้กั๋นแบบทักทายกั๋นสนิทสนม แฟนครูนูก็เป๋นคนแป้เจ้า เป๋นคนร่องกวางนะเจ้า คุณนพดล คุณนพดา <laughs> อยู่บ้านหยังเจ้า บ้านแม่เฒ่าครูนูเนาะ คนเหนือเฮาจะฮ้องว่าแม่เฒ่าเนาะ อยู่อำเภอร่องกวาง อยู่บ้านวังหม้อนะเจ้า หนูก็ไปแอ่วแป้มันเหมือนกั๋นนะเจ้า ยินดีจัดหนักเลยนะเจ้า ตี้เฮาได้มาปะกั๋นเนาะ ใครที่เป็นคนเหนือก็สามารถมาติดตามครูนูได้นะคะ เพราะว่าครูนูก็เป็นคนเหนือคนหนึ่ง และเรามีความรู้สึกว่าเราก็เก่งนะ เก่งนะ อะไรแบบนี้ ครูนูก็เลยจะทักทายทุกๆ คนด้วยภาษาเหนือนะคะ เพราะว่าคนเหนือหลายคนก็ออกมาไลฟ์ ออกมาสร้างตัวตน แต่ก็หายากเนาะที่เขาจะพูดภาษาเหนือแบบนี้นะคะ ครูนูรักคนเหนือ รักคนเป็นตัวของเราเองเนี่ย มันดีที่สุดแล้วนะคะ มันทำให้เรามั่นใจนะคะ ค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พะเยาก็หนาว เมืองแป้ก็หนาว และตี้อื่นก็หนาวเนาะ ฉะนั้นทุกคนรู้ไว้เลยค่ะว่า ยิ่งอากาศหนาวๆ แบบนี้นะคะ บางคนน่ะ คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ทำงานประจำหรือว่าอยู่บ้านแบบเนี้ย เราก็จะอยู่บ้านเสพนะคะ เสพสิ่งต่างๆ เสพมือถือ เสพสื่อโซเชียลเนาะ ฉะนั้นแล้วนะคะ คุณนพดาจ้วยครูนูแชร์แบ่งปันออกไปได้นะเจ้า เพราะว่าความฮู้ตี้ครูนูแบ่งมาหื้อนี่แบบ มันก็ทำหื้อครูนูก็มีพลัง คนอื่นก็ได้พลังไปตวยเนาะ ขอบคุณนะคะ เรามาเสพและมาเป็นพลังงานที่ดีกันดีกว่านะคะ ครูนูเป็นคนหนึ่งที่ได้ก้าวและพาตัวเองมาอยู่บนโลกโซเชียลนะคะ และมีความรู้สึกว่า เมื่อก่อนตอนที่เราอ่ะเสพสื่อโซเชียลเราก็มักจะเสพแต่เรื่องราวที่แบบ อาจจะทำให้ตัวเองพลังลดบ้างนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าอุ๊ยถ้าฉันแบบมีความฝันแบบนั้นแบบเนี้ยถ้าฉันไปเสพแล้วอ่ะมันจะทำให้ฉันแบบ คิดยังไงฝันยังไงบ้างอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้เวลาที่เราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ทุกคนที่ได้มาเจอครูนูนะคะครูนูเชื่อว่าคุณจะสามารถพาตัวเองไปเจอสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณได้แน่นอนค่ะซึ่งครูนูเองนะคะ ขอเป็นพลังงานที่ดีส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะเพราะเรารู้ว่ามีคนอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่วันนี้อาจจะต้องการเสพสื่อดีๆแต่ยังไม่รู้ที่จะไปเสพที่ไหนดีหรือว่าไปเสพใครที่ถูกจิตจริตถูกใจเรานะคะถ้าใครที่ถูกใจครูนูนะคะแล้วมาติดตามกันก็จะได้เจอเรื่องราวข่าวดีเป็นพลังงานดีๆนะคะที่ครูนูส่งต่อออกไปนะคะยิ่งยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะหลายคนอาจจะมีความวิตกกังวลนะคะสงสัยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะอนาคตของเรามันจะเป็นแบบไหน การค้าขายของฉันมันจะเป็นยังไงนั่นเป็นสิ่งที่คุณวิตกไปแล้วค่ะคุณเป็นคนจิตตกไปแล้วแต่ถ้าเราได้มาเจอกันนะคะครูนูเองนะคะเหมือนจะพูดเร็วไปหรือเปล่า <laughs> ครูนูเวลาที่เมื่อก่อนครูนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความรู้สึกแบบนั้นค่ะแต่พอวันหนึ่งนะคะเราได้เข้ามาปรับเปลี่ยนได้มาเปลี่ยนความคิดของเราใหม่นะคะเพราะว่าอะไร เราอ่ะได้เห็นต้นแบบของเรานะคะคนสำเร็จเยอะแยะมากมายที่เขามีผลลัพธ์อ่ะ ออกมาให้ความรู้นะคะเราก็เข้าไปติดตามเขาเราก็เห็นชีวิตของเขาดีขึ้นมีความสุขขึ้นไม่ว่าจะ พลังงานแบบของเรามันจะตกขนาดไหนแต่ถ้าเราได้เข้าไปเสพเขาอ่ะเราจะมีพลังขึ้นมาทันทีทันใดค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังพลังตกกำลังต้องการพลังใจนะคะติดตามครูนูได้ค่ะและคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีพลังงานสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะเรามีพลังงานสูงชีวิตของเรามันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะทุกคนเพราะคนส่วนใหญ่แล้วนะคะมักจะทำให้ตัวเองพลังตกโดยการที่ไปเสพสื่อที่ไม่ดีบ้างสื่อที่แบบไม่ได้ประเทืองปัญญาเราอะเนาะ <laughs> ครูนูเคยเป็นคนคนนั้นไงก็เลยสามารถพูดได้นะคะถ้าวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้ชีวิตของเราไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนอะแต่ชีวิตของเรามันก็ดีขึ้นอะมันมีความสุขอะเหมือนครูนูเนาะครูนูมีความสุข ครูนูก็นำพลังงานแห่งความสุขออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนนะคะฉะนั้นเรารู้ไว้เลยว่า ทุกอย่างนั่นน่ะเราสามารถที่จะแบ่งปันเราสามารถที่จะส่งต่อและคนที่เขามาตามเราเขาก็ดูจากเรานี่แหละว่าครูนูอ่ะก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แต่ครูนูเองไม่ได้คิดว่าครูนูเป็นคนธรรมดาเลยนะคะเมื่อก่อนเราคิดแบบนั้นเนาะแต่ตอนเนี้ยเราเป็นดาราแล้วนะคะทุกคน เราเป็นดาราหน้ากล้อง เรามีช่องเป็นของตัวเอง และการที่เรามีช่องเป็นของตัวเอง เรามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนี่ย เราไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลยค่ะทุกคน ครูนูเลยอยากจะ เชิญชวนทุกคนนะคะ มาเป็น ดาราหน้ากล้อง มาเป็นพลังงานดีๆ ส่งต่อเรื่องราวดีๆ ออกไป เพื่อที่ว่าคนที่เขากำลังต้องการพลังงาน คนที่เขาต้องการพัฒนาตัวเอง เขาจะได้เดินตามเรามานะคะ การเดินตามครูนูมาเนี่ย คุณจะเจอเรื่องราวข่าวดีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คุณจะไปเจอคนที่คุณถูกใจนะคะ คนที่คุณสามารถจะพาตัวเองไปสู่เส้นทางความสำเร็จได้อะเจอสิ่งดีๆนั่นแหละค่ะ คือการที่เราได้รู้จักกันนี่มันโคตรยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เหมือนครูนูเมื่อก่อนครูนูก็ไม่เคยรู้จักใครใช่ไหมคะ แต่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าพลังงานเราตกนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็ก ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ วันนี้ครูนูพาทุกคนมาชมธรรมชาติ อยู่บนดอยเลยค่ะ <laughs> มันเป็น ดอยสวนยางบ้านครูนูนะคะ วันหน้านะคะโค้ชพี่เล็กอยากให้ทุกๆคนมาเที่ยวมากๆค่ะครูนูจะ ปลูกบ้านพักตากอากาศอยู่ที่นี่นะคะ นั่นคือความฝันนะคะ แต่พอเรามีความฝันแล้ว เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้นะคะ ทุกคน ฉะนั้นวันนี้โลกออนไลน์มันทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่มีความคิด มีความฝัน มีสิ่งใด ๆ ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเพิ่มพลังให้กับคุณน่ะ คุณก็จงนำมันออกมาส่งต่อถ่ายทอดออกไปแค่นั้นแหละ เพราะคนที่เขาเห็นเราเขาก็จะทำตามเรานี่แหละ ใครที่ตามครูนูนะคะ หรือว่าตามโค้ชพี่เล็กนะคะ ตามโค้ชครูต่างๆ เราเห็นต้นแบบของเราทำยังไง เราก็ทำแบบนั้นแหละใช่ไหมคะ เพราะคนเขาจะทำตามตัวอย่างของเขาค่ะ ถ้าเราพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมากนะคะโค้ชพี่เล็ก เราก็จะมีความรู้สึกว่าการที่เราพัฒนาตัวเองเนี่ย มันไม่ได้มีประโยชน์เฉพาะแค่ตัวเรา แต่มันมีประโยชน์กับคนที่เขาเดินตามเรามา คนที่เขาคอยดูเราอยู่ คนที่เขาติดตามเรา เขาก็จะทำเหมือนที่เราทำนี่แหละ คือมุ่งมั่นและพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดเช่นกันค่ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ คุณจงเป็นพลังงานในด้านดีให้กับผู้คนเสมอและต่อเนื่องนะคะ เพราะสิ่งนั้นมันจะทำให้คุณมีความสุขเหมือนที่ครูนูเหมือนที่โค้ชพี่เล็กนะคะ มีความสุขทุกครั้งที่เราได้ออกมาส่งต่อพลังงานดีๆเนาะวันนี้อากาศหนาวมากๆนะคะ หลายคนคงจะนอนห่มผ้า <laughs> แล้วก็เสพสื่อออนไลน์นะคะ นั่นแหละลุกขึ้นมานะคะ มาเป็นผู้สร้างพลังงานด้านดีให้กับคนอื่นดีกว่าเนาะแบตครูนูจะหมดแล้ว <laughs> ฉะนั้นแล้วนะคะ ขอบคุณทุกพลังใจนะคะ วันนี้ไม่ได้มี อะไรเยอะแยะเนาะมาส่งต่อพลังงานก่อนนะคะ ฉะนั้นขอบคุณทุกพลังใจที่มาส่งให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลัง ขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดวิว ทุกคนที่กดถูกใจเพจครูนู ทุกคนที่ติดตามเพจครูนู และคอยส่งพลังน้ำมันเชื้อเพลิง ที่ทำให้ครูนูเดินต่อไปอย่างมีความสุขตลอดระยะเวลาการเดินทางค่ะ ครูนูยืนหยัดอยู่ตรงนี้เพจครูนูนี่แหละค่ะ ส่งพลังใจและส่งพลังงานในด้านดีให้ทุกคนในทุกๆวัน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูใหม่ได้ในตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเรามาเจอกันอีกรอบเนาะ วันนี้อากาศมันดีไงก็เลยอยากส่งต่อพลังในตอนบ่ายๆนะคะ รักและขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ แล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> ไม่ปิด ไม่ยอมไป บ๊ายบาย